เฟตตี้ อู้ดอกไม้สวยค่ะ ขอเก็บแป๊บหนึ่ง คุณทุกท่านเลยครับผมเอง MineRoKeStudio รอมันนานเกินไปไหมเนี่ย อย่าแสกมันแสกมันในเกม โอเคครับเราจะมาเอาชีวิตรอดกัน ทุกคนเห็นไหมครับบนหัวผม ใช่มันคือเลือด ว่าเราไม่เลือดเท่าไหร่มันบอกทุกตัวเลยที่มันไม่ใช่หมดในเกม เนี่ย ไอเลือดนี่เป็นหมดแต่มันจะแสดงเฉพาะม็อบที่ในเกมเท่านั้นไม่ใช่เฉพาะม็อบที่ว่าเป็นมอด ถ้าเป็นมอดมันจะไม่มี อย่างเช่นหมู มันเป็นม็อบในเกมมันมีแต่ถ้าเป็นม็อดหมูมันจะไม่มี เข้าใจไหม นะ ถ้าเราเข้าใจ ไม่รู้อะ แล้วขอโทษที่หายไปนานด้วยอีกอย่างหนึ่งผมได้ลงม็อบผีไปสิ ม็อบผีเอเชีย โอ้ เขาเปิดหน่อยสิ โอ้โหของนี่เตรียมพร้อม เก็บให้หมด แม่งเตรียมพร้อมให้เราหมดเลย โอ้โหครับโอเคมีดาบให้เราด้วย เย้ โอเค กูเปิดแล้วไม่เอาหรอก วันที่เจ้าหมูนายไม่ได้แค่10เองเจอขวานละไปแค่นี้ เจอดาบละไปแค่2ทีเองก็ตายแล้ว เพราะ ระเบิด6ไงล่ะ ระเบิดมันเป็น6อันนี้5แต่จริงๆมันจะเป็น6มันจะเพิ่มเติม วัวมีละ10ตีกับตีเท่ากับ9ก็คือจะเพิ่มไปอีก เราจะแกะแล้วครับเราจะไป จัดการเจ้าแกะก่อน คือน่าทุกคนอาจจะเคยเห็นการ์ตูนผมนะครับการ์ตูน เฟตตี้ อู้ดอกไม้สดค่ะ ขอเก็บแป๊บหนึ่ง ตอนนี้โฟนไม่ได้เล่นกับผม เก็บทั้งหมดเลย ยังอีกเยอะ เก็บให้หมด โอ้โห นัดเดียว20ต้นเลย มีอีกไหมเนี่ย ถ้าตอนคืนจะเกิด บางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือผี จะอาละวาดเราไม่เรา เพราะว่าแค่นี้พอผมลงมาผีนี่น่ากลัวจริงๆ ผีบางตัวอยู่ตอนเช้าได้ มีแค่ตัวเดียวเองที่อยู่ได้ นอกนั้น ถูกแดดตายหมด เจ้าแกะไอ้เจ้า ตุ๊กแกะมานี่ดิ โอเค ต้องการอีกตัวเดียว จะมืดแล้ว ขอเจอหมู่บ้าน เอ้าเจอหมู่บ้าน และโกเลมอีกเยอะแยะ ใช่เปล่าวะ เออใช่ เห็น2ตัวก็จะเยอะกว่า1ตัว ขอปล้นเตียงหน่อยได้ไหม ใช่ไหม ABC ตัวโกเลมมันไม่ได้ผิดปกติ อุ้ย ได้เหล็กฟรีเฉย โกเลมมาเสือกมาตายตรงนี้เฉยเลย โอ้ขอนอนแป๊บนึงนะ กับทะเบียงขนมปัง แกะขอให้ตัวไว้เนอะ ไม่สนละขอนอนก่อน น้าแบบไม่ปิดประตูบ้าน เท่ คนมันเท่ พอรอแป๊บเดียวก็เช้าแล้ว โอเค ทุกคนไม่ย้ายไปทำงานกันแล้ว ผมก็เหมือนกันเลยครับ รอให้แกะไอ้ตัวนี้ตัวก่อนนะครับ จัดการ ถ้าผมเจอแกะตัวแล้วก็โอเคก็รอดไป อยู่ขอไปหาร้านแม็กซ์มิธก่อน มันต้องการอะไร จะแลกของกับมัน เพื่อซื้อน่องไก่ แม็กซ์มิธอยู่ไหน ใครวะเนี่ย อ๋อ AC ธรรมดา โอ้สวรรค์หน้ามันจะเป็นอย่างนี้ด้วย โอ้โห สูงจริงเลย เป็นยังไงแกะ โอเค ต้องการอยู่พอดี เองคือ ผู้เลือกคนต้องเลือกคนสุดท้าย ในนั้นก็มีช่างแม่งเราครบแล้ว ไม่มีใครเขาเอา
โอ้โห นี่แหละสาหร่ายตาเท่าแก่น้อยเนี่ย โอ้โห ไปเป็น โอ้ โห ทำไมกำแพงพวกนี้มันช่างแบบร้ายกาจมาก เอาล่ะลุงหนวดก็พายเรือไปกินตะไคร่น้ำไปโอ้โหต้องออกรถด้วย ฉันจะกินตอนที่ฉันอยาก ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งโอ้ยมันคลื่นแล้วนั่นน่ะลุงหนวดตรงนั้นจะมีสึนามิด้วยนะฉันต้องหลบ
ไม่ได้พูดสักที เอ้ยหวัดดี ระวัง เราขอแลกของแป๊บ มีมันฝรั่งไหมจะแลก โอเค มีพอดีเลย โอเคครับ ขอบคุณมาก ผมไม่มีแล้ว ผมหมดแล้ว เอ้ย มีแครอท โอ้ย แครอทไม่พออีก ไม่รู้ ผมไม่มีแล้ว ขอไปซื้อเนื้อกับแม็กซ์มิธแป๊บนึง ฮัลโหล แม็กซ์มิธอยู่ไหนเอ่ย มีแม็กซ์มิธไหมเนี่ยร้าน ต้องการขายของกับแม็กซ์มิธแป๊บนึง ใครวะเนี่ย ECV นั่นก็ไม่รู้อะ แม็กซ์มิธมีไหมในร้าน โอเค ร้านเป็นเดียว สามารถซื้อยากินกับมันได้ แต่ต้องการร้านแม็กซ์มิธมากกว่า เออว่ะ ดักซื้อทำไมแล้วก็มีนี่ว่ะขนมปัง โอ้ย จบเรื่อง โอเค นี่มันร้านปรุงยา ร้านโรงพยาบาลแหละเรียกง่ายๆโรงพยาบาล หรือไม่เอามันไม่ใช่โรงพยาบาลต้องเรียกว่าคลินิก ใช่ไหม ตกใจหมดเลยมาจากไหนเนี่ยอ๋อในบ้านลุงแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรผมขอนอนได้คืนนึง นี่มัน โรงตีเหล็กมีชุดเกราะขายไหมครับต้องการชุดเกราะพอดีเลย โอ้ชุดเกราะมีขายด้วย แต่ตังค์ไม่พอ ต้องหาถ่าน โอเคครับ อย่างแรกต้องสร้างบ้านก่อน ปน ไปไหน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  ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี ผมพูดอะไรเนี่ย <laughs> ผมพูดอะไรอยู่วะเนี่ย10 นาทีได้ยังหาของไม่เจอเลย โอ้โหเก็บวันนี้มีเยอะมาก จะสร้างบ้านตรงไหนดีเอาไหนดี ผมสร้างที่นี่ด้วยกันนะมันดูดี เออ แต่ตรงนี้ก็แหละ แต่แบบนี้มันยากเกินไปก็แต่แบบนี้ ครับ โอเค ทำอะไรดี อาจจะแกะเองมาทำไม
ก่อนเลย นี่สีชมพูไปละต่อไป สีม่วงไปแล้วจ้า โอเคสีม่วงไปแล้ว
พี่เอ็กไม้แล้วก็ไปตัดกัน
อะไรเอ่ย
ผู้ผิด
ช่วยฉันด้วยนะ
ขุดไม่ใช่ตัด
ฉัน
จะบ้าแล้วเอ็กมาตัดหิน
ให้รอด
ก็ไม่แต่ว่าขูดหิน
เฮ้ยผีออกมาแล้ว
ถ้าเจอฐานอันไปเลยกับวิลเลจเจอร์ได้เลย
ไปเลย ฉันไปก่อนนะฉันจะไม่ช่วยนายหรอกลาก่อน แกมาอีกแล้วเหรอ แกมาโตบอกกับอีฟแล้วแกจะมาอีกทำไมพอดีว่าฉันโดนอีฟกดขี่ข่มเหงเนี่ยดูสิว่าฉันตัวผอมสู้ไปขนาดไหน เอาละจะต้องทำสะพานนะคะเพื่อที่จะให้อดัมเนี่ยสามารถข้ามได้ โอเคมีกระดูกด้วย นายลองกินกระดูกนั่นสิอร่อยนะไม่ใช่อะสิฉันอยากกินอยู่พอดีเลยไอ้โง่ ฉันจะลงไปกัดแกเดี๋ยวนี้ แก
แต่มีพี่เอ็กเหล็ก
ปีนะ
เราคราฟเลย นี่ไงเราไม่เหล็กพอดี
โอ้ยพระเพณี สร้างไฟ ไอ้นกพวกนี้ก็ไปกินอาหารได้นะอ๋อแล้วก็ออกก่อน
เอ้ยแมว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 
กินคนเดียวเหรออุ้ยสองตัวนั้น
เขาหาให้เองเนี่ย
อะไรเราจะไปชี ไปแล้วโว้ย โอ้
ฝนตกเจอเลย เด็กทำไม่
ลูกตาเนี่ย โอ้โห นี่อะไรเหรอ นี่คือสโมกดิ้ง อ๋อน้ำจริงเหรอ แล้วมันจะเป็น
แล้วมันจะนอนละ
จะรอพักแล้ว นายลองกินดูสิ โอ้โห รู้สึกดีมาก ตอนนี้รู้สึกฉันเมายาบ้าแล้ว มีดวงดาว ดาวข้างหน้านั่นก็เป็นดาวลูกไก่ใช่ไหม ไม่ใช่นั่นมันดาวลูกเป็ด ตัวแพ็กแมนเลยนะ
เกมด้วยกัน
ดูเหมือนดวงดาวพวกนี้จะไม่สามารถทำให้ฉันไปไหนมาไหนได้ ฉันต้องก่อกองไฟ เอาละ เป็นกองไฟ โอ้โห และผีก็พาฉันไป ติงตองจริงๆเลย เฮ้ย ไปไปมามาฉันก็รู้สึกอยากจะมีคู่อีกครั้ง ใจมันกระสับกระส่ายกระวนกระวายเจ้ามดนายจะทำอะไรอ่ะ ฉันจะเอาก้อนหินไปให้นายยังไงล่ะ ขอบใจมากนะ บวกก้อนบวก x จะเป็นอะไร เป็นนี่ไงล่ะ ได้แล้วได้แล้ว อ๋อ สามารถเอาทางออกไปได้
ตอนนี้ฝนตกแต่ว่าหน้า กับทะเลทรายฝนไม่ตก
อาดัมแกมาทำอะไร
ถือว่าโชคดี
ฉันกำลังจะอาบ
เรามาสร้างบ้านต่อ
นายหายเป็นตาปลาแล้วเหรอ อย่าเลย
ฝนยังเฉย
ก่อนแล้วก็ทายาตาปลา
มันจะมืดแล้วนี่แหละฝนยัง
ฉันยังอดน้ำไม่ได้ อ๋อ ดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะเสียสินะ เดี๋ยวซ่อมให้นะ โอเค นายเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกฟินเวอร์ นายไปได้ ขอบใจมากนะ โอ้ มีมันป้ายอีกสองด้วยนะ แสดงว่าแถวนั้นต้องมีสาวงามแน่ๆแต่ว่าฉันจะไปจากตรงนี้ยังไงเนี่ยมีแต่ปลาวาฬ ดูเหมือนว่าปลาพวกนี้ก็ไม่สามารถไปได้นะ อุ้ยมีปลาดาวด้วย แม่ปลาดาว แม่ปลาดาวมา อุ้ย
เกาะตรงนี้
กินปลาวาฬเป็นปลาดาว แล้วก็ ตัวนี้ก็กินอาหารปลา โอเค ไปกันเลย ฉันเป็นองครักษ์ของพี่ ฉันคิดว่าจะไปหาพี่แก นายแม้แต่คนของนายฉันก็ไม่เฮ้ย เราจะทำยังไงดีล่ะ โอ้ยเจอนก ตัวนกปล่อยอะไรลงมาก็ไม่รู้นะคะ เมื่อกี้มันคืออาหารปลาปลาซากุระนี่ เอ้ยฉันไปแล้วฉันคือกุ้งล็อบสเตอร์ เยอะจังเก็บก่อนฉันจะกินกุ้งและจากนั้นปลาฉลามก็จะกินฉัน ไปแล้ว นี่นายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันรู้ว่าแกจะไปหา
ต้องไปแล้วมันต้องมีผีนั่นมาแน่เลยไอ้ผีเด็ก
เรื่องอะไรกันเหรอ
ผีญี่ปุ่นเนี่ย
มันพังอะสิ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ต้องรีบละต้องรีบไปละ
ปล่อยแกไปก็ได้
ต้องรีบขึ้นไปนอน
อะไรดีอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะอ๋อก็ตรงนี้เข้าไปดูนะคะ
ฝนตกอยู่ นอน นอนตากฝนแต่เป็นไข้ <coughs> ตาย โอเคตอนเช้าแล้วได้เวลาสร้างบ้าน อย่างแรกคือโครงก่อน
เดี๋ยวเราปล่อยออกมาสิ